สวัสดีนิสิตทุกคนนะคะ อาจารย์ชื่ออาจารย์วรรณประภาสุขสวัสดิ์นะคะ เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาภาษาอังกฤษ คณะมนุษยศาสตร์ค่ะ วันนี้อาจารย์เป็นตัวแทนของผู้ประสานรายวิชานะคะ 001213 ภาษาอังกฤษเชิงวิชาการนะคะ วันนี้อาจารย์จะมามอบข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับข้อมูลทั่วไปรายวิชานี้ให้กับนิสิตได้ทราบกันเป็นข้อมูลพื้นฐานในการก่อนที่จะเริ่มเรียนรายวิชานี้นะคะ อย่างที่นิสิตทุกคนได้ทราบกันนะคะ ภาษาอังกฤษเป็นหนึ่งในวิชาที่เป็นวิชาบังคับสำหรับรายวิชาศึกษาทั่วไป รวมกันทั้งหมด 12 หน่วยกิตนะคะ เป็น วิชาเฉพาะภาษา ซึ่ง 9 หน่วยกิตที่อยู่ใน หน่วยกิตที่นิสิตต้องลงเรียนเนี่ยนะคะ เป็นรายวิชาภาษาอังกฤษถึง 3 รายวิชา วิชาที่อาจารย์พูดถึงวันนี้เป็นรายวิชาตัวที่ 3 ที่นิสิตจะได้เจอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาคเรียนที่ 1 หรือภาคเรียนที่ 2 นี้แล้วแต่นิสิตจะมีอิสระในการเลือกลงเลย เพราะว่าในรายวิชานี้เราเปิดทุกภาคเรียนนะคะ ภาษาอังกฤษเชิงวิชาการถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นตัวต่อ กับภาษาอังกฤษตัวที่ 1 ตัวที่ 2 นะคะ แต่ถือว่าเป็นตัวที่ 3 ซึ่ง มีความสำคัญมากเหมือนกันนะคะ เพราะว่าจะเป็นตัวต่อ เพิ่มพื้นฐานหรือว่าปูพื้นฐานให้กับนิสิตเนี่ยใช้ภาษาอังกฤษได้ดีขึ้นในการที่จะเอาไปปรับใช้กับวิชาลักษณะเฉพาะทางที่นิสิตได้เลือกลงแล้วแต่แต่ละคณะนะคะ เนื้อหาทั่วไปเนี่ยในรายวิชาภาษาอังกฤษเชิงวิชาการนะคะ หนังสือที่เราใช้ในภาคเรียนประจำ 1/2556 เนี่ยนะคะ จะเป็นหนังสือเล่มนี้นะคะ ชื่อว่า Q Skills for Success นะคะ เน้นทักษะ อ่านแล้วก็เป็นทักษะเขียนนะคะ ซึ่งในเทอมการศึกษานี้เราจะใช้เป็นตัวที่ 3 นะคะ เลเวล 3 ทำไมถึงเลือกใช้หนังสือนี้นะคะ เพราะว่าผู้ประสานรายวิชาเนี่ยได้เล็งเห็นแล้วว่านิสิตที่เลือกลงไม่ได้เลือกลงเนาะได้เรียนวิชานี้นะคะ มาจากนิสิตหลายคณะด้วยกันนะ แล้วหนังสือเนื้อหาในรายวิชาที่อยู่ในเล่มนี้นะคะ ครอบคลุม field knowledge ของแต่ละคณะเนี่ยได้ครอบคลุมยกตัวอย่างเช่น จะมี passage ที่มาจากฝั่งคณะสังคมก็มีนะคะ วิทยาศาสตร์ก็มี วิทยาศาสตร์การแพทย์ก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นนิสิตทุกสาขาวิชาเนี่ยจะได้เรียนหรือว่ามีพื้นฐานภาษาอังกฤษที่เป็นเชิงวิชาการในแต่ละสาขาวิชานั้นด้วยนะคะ โอเคค่ะ หลังจากนี้นะคะ จากที่เราได้รับรู้แล้วเนาะว่าในปี 1/2556 นะคะ เราจะใช้หนังสือเล่มนี้นะ อาจารย์จะพูดต่อในเรื่องของเกณฑ์การประเมินผลนะคะ ในรายวิชา 001213 นะ ภาษาอังกฤษเชิงวิชาการนะคะ เราแบ่งการตัดเกรดคะแนนเนี่ยออกเป็น 2 ส่วนใหญ่ๆ 1 เป็นคะแนนที่มาจากการสอบก็คือสอบปลายภาค แล้วก็สอบกลางภาค ซึ่งปกตินิสิตจะ เข้าใจอยู่แล้วนะคะ ในส่วนที่2เนี่ยจะเป็นส่วนที่นิสิตจะต้องรับผิดชอบด้วยตัวเองนะ เราแบ่งออกเป็น 3 ส่วนย่อยด้วยกันนะคะ ส่วนที่ 1 เราเรียกว่า extensive reading ตรงนี้ กลุ่มผู้อาจารย์นะคะผู้ประสานรายวิชาเนี่ยจะเลือก passage reading passage ให้กับนิสิตนะคะไปอ่านยกตัวอย่างเช่น อาจจะให้นิสิตไปอ่านด้วยกันทั้งหมด 10 เรื่อง แล้วเราจะสุ่ม จากในเรื่องที่ให้นิสิตอ่านเนี่ยนะคะออกมาสัก 3 เรื่องออกสอบช่วง midterm อีก 3 เรื่อง จะออกสอบในส่วนของ Final ก็ได้นะคะอันนี้เป็นเรื่องของ extensive reading ซึ่งคิดเป็น 10%นะคะใน 100%ที่นิสิตจะต้องทำการสอบเนาะส่วนที่2นะคะเราเรียกว่า vocabulary book ซึ่งจะเป็นรายความรับผิดชอบของนิสิตโดยตรงเลย ในแต่ละเล่มนะคะในแต่ละเรื่องที่เราเรียนในเล่มนี้นะคะจะประกอบไปด้วยกันเนี่ย10 บท ในแต่ละบทจะมีคำศัพท์ประจำบทอยู่นะคะ อาจารย์ที่เป็นผู้สอนก็จะ assign ให้นักเรียนเนี่ย ให้นิสิตนะคะในกลุ่มแต่ละกลุ่มทำ vocabulary book ก็คือเอาคำศัพท์ในประจำบทมานะแล้วก็มาแต่งประโยคนะคะส่งท้ายเทอมค่ะ ซึ่งจุดประสงค์ของการทำ vocabulary book เนี่ยก็คือเพื่อจะช่วยให้นิสิตนะคะได้มีคำศัพท์เพื่อจะเอาไว้ทบทวนก่อนสอบนั่นเอง ซึ่งตรงนี้เราก็คิดคะแนนให้นะคะ คิดเป็น 10%เหมือนกันค่ะ ในส่วนที่ 3 นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของความรับผิดชอบของนักเรียนอีกแล้วเนาะ ส่วนมากเราจะต้องเป็น student center นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการทำ practice online ซึ่งในหนังสือเล่มนี้อีกแล้วนะ บังคับทุกคนซื้อนะคะ เพราะว่าอะไรประโยชน์ของตัวท่านเอง 10%จะมาจากตรงนี้เลยนะคะ ในแต่ละเล่มหนังสือที่นิสิตซื้อนะคะ หนูจะได้ access code มานะคะ เพื่อเข้าไปทำ practice ในระบบออนไลน์ของหนังสือเล่มนี้นะคะ โดยโค้ดที่ให้มาเนี่ยนะคะ จะมี 1 เล่มต่อ 1 โค้ดเท่านั้น เพราะฉะนั้นจะลอกใครไม่ได้เลยนะคะ แล้วคะแนนก็จะถูกเก็บไว้ในระบบนะ เพื่อว่าตอนท้ายเทอมนะคะ อาจารย์ประจำรายวิชาของหนูก็จะเข้าไปแล้วก็ตรวจให้คะแนน 10%นะคะ ก็ที่เหลือก็จะเป็นคะแนน attendance นะการเข้าร่วมห้องนะคะ แล้วก็การทำกิจกรรมในห้อง การให้ความร่วมมือนะคะในการเรียนการสอน อันนี้ก็จะเพื่อประโยชน์ของนักเรียนเองนะคะ เหมือนกับรายวิชา ภาษาทั่วไปนะคะ ภาษาอังกฤษ 001213 เนี่ยก็แบ่งหน่วยกิตออกเป็น 3 หน่วยกิตก็จริงนะคะ แต่เราเป็นแบ่งเป็น 2 2 และ 5 2 ชั่วโมงนะคะ หนูเรียนกับอาจารย์ในห้องเรียน อีก 2 ชั่วโมงก็ยังเรียนกับอาจารย์ในห้องเรียนอยู่นะคะ แต่จะเน้นแบบฝึกหัดเพิ่มมากขึ้น ซึ่งเราถือว่าตรงนี้เนี่ยแหละเป็น lab นะ อีก 5 ชั่วโมง ซึ่งหนูจะต้องไปทำ vocabulary book ทำ Q online practice ในท้ายบทของแต่ละบทเนี่ยนะคะ ถือว่าเป็น self access นะคิดให้แค่ 5 ชั่วโมง แต่ว่าอาจารย์ encourage นะคะให้หนูไปทำกิจกรรมหรือฝึกฝนเพิ่มเติมนะคะ อาจจะเข้า NULC ฝึกภาษานะดูทีวีดูหนังที่ใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารนี้ก็ได้นะคะ เป็นการเรียนด้วยตัวเองนอกห้องเรียน จุดประสงค์ของรายวิชานี้ก็แน่นอนนะคะ เพื่อที่จะพัฒนานิสิตนะให้มีทักษะในการใช้ภาษาฟังพูดอ่านเขียนเนี่ย ได้อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อเน้นเลยนะคะ เอาไปใช้ต่อยอดกับรายวิชาที่เป็นความรู้เฉพาะของนักเรียนแต่ละ คณะต่อไปนะคะ ก็อาจารย์หวังว่าทุกคนนะคะจะมีความสุขกับการเรียนรายวิชาศึกษาทั่วไปทั้ง 3 ตัวนะคะภาษาอังกฤษ 1 2 และ 3 นะคะ ถ้านิสิตคนไหนนะคะมีข้อสงสัยหรือว่ามีปัญหาอยากหาคำแนะนำคำปรึกษานะคะ สามารถเข้าหาอาจารย์ภาษาอังกฤษได้ทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ